สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องlongdooของเราก็มา แนะนำนะครับ สาระดีๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องราวของอะโวคาโดนะครับ ผลไม้พื้นบ้านของไทยเรานะครับ วันนี้ก็จะมาดูวิธีการกินอย่างไรนะครับ ให้มีประโยชน์ สูงสุดแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ในวันนี้ก็เป็น ผลไม้นะครับอะโวคาโด บ้านๆของเรานะครับ ที่ปลูกในประเทศไทยเรานี่แหละครับ ไม่ใช่ มาจากต่างประเทศนะครับ ขั้นตอนแรกก็มาดูประวัติของอะโวคาโดกันหน่อยนะครับ ซึ่งอะโวคาโดนั้นก็เป็นผลไม้นะครับ ที่มีเนื้อมันนะครับ คล้ายๆเนยนะครับ เป็นต้นไม้พื้นเมืองของ ประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งต่อมาก็ได้นำมาปลูกในประเทศไทยครั้งแรกที่จังหวัดน่านนะครับ อาการสำหรับผู้ที่แพ้อะโวคาโดนะครับ ก็คือจะมีอาการ มีลมพิษนะครับ ผื่นคันปวดท้องนะครับ อาเจียน หรืออาจจะ มีอาการรุนแรงถึงเสียชีวิตได้นะครับ ซึ่งอะโวคาโดนั้นก็ จะมีโทษแก่ท่านที่แพ้นะครับ สำหรับวิธีกินอะโวคาโดนะครับ ไม่ควรกินดิบนะครับ เพราะว่าในผลอะโวคาโดจะมีสารที่เป็นพิษนะครับ สารเทนนินนะครับ ทำให้ขมนะครับ กินมากจะปวดศีรษะนะครับ ให้รับประทานผลสุกนะครับ กินแบบ สดๆนะครับ หรือไม่ก็ให้ผสมกับไอศกรีมน้ำตาล หรือนมข้นหวาน หรือสลัดเค้กต่างๆ หรือผสมกับน้ำผึ้งนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ประโยชน์ คร่าวๆนะครับของอะโวคาโดกันนะครับ สำหรับอะโวคาโดนั้นนะครับ ประโยชน์ก็จะมีอยู่หลายข้อนะครับ อันแรกก็คือจะช่วย ต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆนะครับทำให้ช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับ ไม่ให้ถูกทำลายได้ง่ายนะครับ ข้อถัดมาก็คือ ช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยได้ดีกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งช่วยคงความอ่อนเยาว์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อถัดมาก็คือช่วยบำรุงและก็รักษาสายตานะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดน้ำหนักนะครับ การรับประทานอะโวคาโดนะครับ สามารถลดระดับไขมันชนิดเลวครับ LDL ลงได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับใครที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ แนะนำอะโวคาโด เป็นผลไม้ทางเลือกนะครับ ข้อต่อมาก็คือ เป็นแหล่งกรดไขมันชนิดดีนะครับ HDL นะครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากนะครับ เพราะมีคุณสมบัติในการช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือดได้ดีนะครับ ป้องกันการสะสมของไขมันในเส้นเลือดนะครับ ช่วยลดโอกาสเสี่ยงของเส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วก็โรคหัวใจวายเป็นต้นนะครับ ต่อมาก็คือช่วยป้องกันและก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งนะครับ ในผลอะโวคาโดมีวิตามินซีสูง ก็จะช่วยป้องกันหวัดได้อีกทางหนึ่งนะครับ ข้อถัดมาก็คือมีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟันนะครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคปากนกกระจอกนะครับ นอกจากนี้อะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่มีโปรตีนสูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นนะครับ เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับ มีเส้นใยอาหารสูงจึงช่วยในการขับถ่ายได้เป็นปกตินะครับ ไขมันในอะโวคาโดสามารถช่วยดูดซึมสารแคโรทีนอยด์นะครับ ซึ่งเป็นตัวช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ อันทรงพลัง ได้เป็นอย่างดีนะครับ การรับประทานอะโวคาโดเป็นประจำจะช่วยป้องกันและก็ลดความถี่ของการเกิดโรคเหน็บชาสำหรับร่างกายเราได้ดีนะครับ ข้อถัดไปนะครับ อะโวคาโดก็ใช้ เป็นอาหารนะครับสำหรับลูกน้อยๆนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ แม้ว่าจะมีแคลอรี่สูงแต่ก็อุดมไปด้วย SDSA นะครับ แล้วก็ไขมัน HDL นะครับ ปริมาณสูงเช่นกันนะครับ ในอะโวคาโดมีโฟเลตสูงนะครับ ซึ่งมีแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับหญิงตั้งครรภ์และก็ เด็กทารกในครรภ์นะครับ สำหรับน้ำมันอะโวคาโดนั้นก็เป็นน้ำมันที่ดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ดีที่สุดนะครับ เทียบเท่ากับน้ำมันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดนะครับ หรือน้ำมันอัลมอนด์นะครับ ซึ่งอะโวคาโดนั้นก็มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อะโวคาโดนะครับสามารถใช้บำรุงผิวพรรณแล้วก็เส้นผมได้ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีผิวแห้งนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้คุณมีผิวพรรณที่ชุ่มชื้นเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวานะครับ สำหรับวิธีการทานอะโวคาโดนะครับให้มีประโยชน์ที่สุดก็คือ แนะนำให้ทานลูกสุกนะครับ แล้วก็ให้ทานแบบ เพียวๆนะครับ โดยการ ผ่า ลูกสุกออกเป็นครึ่ง แล้วก็ปอกเปลือกออกนะครับ ให้กินเนื้อแบบสดๆนะครับ โดยไม่ต้องเอาไปใส่กับน้ำผึ้งหรือ สารต่างๆนะครับ ที่เพิ่มความหวานนะครับ เพราะว่าจะ ไม่มีประโยชน์นะครับ ซึ่งจะ ทำให้ร่างกายเรา เป็นการเพิ่มความอ้วนนะครับ เมื่อทานผสมกับน้ำตาลนะครับ แนะนำวิธีทานอะโวคาโดผลไม้บ้านๆของไทยเรานะครับ วิธีดีที่สุดก็คือให้ทานลูกสุก แล้วก็กินแบบสดๆนะครับ โดยไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ให้กินทุกวันก็จะ ช่วย เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับประโยชน์ของทางอะโวคาโดนะครับ ได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องราวประโยชน์ของอะโวคาโดแล้วก็วิธีการกิน ที่จะให้มีประโยชน์ที่สุดก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ